ค่ะ
ในเมนูนี้เราโปรโมทเป็นเรื่องของเครื่องดื่ม เพราะว่ามีหลายคนมากที่บอกว่าเราดื่มนมอุ่นก่อนนอนนะครับ
อืม
ใช่
ดื่มมอลต์นู่นนี่นั่นก่อนนอนแล้วจะได้นอนหลับสบาย วันนี้ไหนๆก็เป็นเรื่องของการหลับยาก แล้วก็เมลาโทนินใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็เลยเอาของทุกอย่างที่มีเมลาโทนินที่มันเข้ากัน
ท
มาทำเป็น
ริปโทเฟนเยอะทั้งหมดเลยใช่
ใช่ครับ มาทำเป็นตัวนี้นะครับ ผมตั้งชื่อเขาว่า Sweet Dream Smoothie
ครับ
อืมชื่อน่ารัก
นะครับ
ชื่อหวาน
มากใช
Sweet Dream Smoothie ก็คือกินเข้าไปแล้วหลับฝันดี
่
ง่ายมากครับ ตรงนี้เรามีอะไรบ้างครับคุณหมอ เรามีนมนะครับ ตัวนี้เป็นสมูทตี้ที่แปลกมากคือเป็นสมูทตี้อุ่น
โอเค
ต้องทานอุ่น
<laughs> ก็ต้อง warm ก่อน
ใช่ครับ ผมแนะนำว่า warm นม ผมอยากให้ warm ด้วยไมโครเวฟมากกว่า
อือฮึ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
โดนความร้อนตรงมากเกินไป มันจะเสียอะไรไปเยอะ เริ่มต้นครับ เรามีกล้วยหอมนะครับ เหมือนเดิม อันนี้เป็นลูกจันเทศนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืมค่ะ
nutmeg อันนี้
flaxseed
ครับเป็น flaxseed นะครับ ก็บ้านเราไม่น่าจะมีชื่อนะครับ
ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร
อัลมอนด์นะครับอัลมอนด์ ถ้าเราทานแล้วเรารู้สึกว่ามันมี texture เยอะเกินไป เราอาจจะลองเปลี่ยนเป็น almond milk นะครับแทนได้
ค่ะ
ผงโกโก้ครับผม แล้วก็น้ำผึ้งนะครับ อันนี้เป็นนมอุ่นนะครับ
ค่ะ
ยังอุ่นอยู่
อ๋อยังอุ่น
ครับ
นี่ปรึกษาคุณหมอครับถ้าสำหรับบางคนที่แพ้นมเราใช้นมถั่วเหลืองได้ไหม
ค่ะ อือฮึ นมถั่วเหลืองน่าจะได้อะค่ะแต่ว่าถามว่ามันอาจจะไม่ได้ในแง่ของตัวทริปโทเฟนมาก
นมถั่วเหลืองได้ครับ
อ๋อครับ
เท่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แพ้นมในที่นี้คือเป็นอะไรถ้าสมมติว่าแพ้น้ำตาลนมเช่นกินแล้วท้องเสียอย่างเงี้ยเปลี่ยนมาเป็นพวกโยเกิร์ตได้เลย
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
นะคะ
ครับโยเกิร์ตเป็นทางเลือกที่ดีมาก
อ่า ใช่ ใช่
เรียบร้อยนะครับหยาบ
มันจะไม่ได้เละแบบมันจะไม่ได้เป็นน้ำแต่มันจะยังมีความ
ๆมี texture
มี
เป็นมันจะมี
ครับเพราะว่าในนั้นมีถั่ว
texture
ใช่
เยอะค่อนข้างเยอะโอเค
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะของการแพ้นมวัวนะคะแพ้นมวัวคือแพ้โปรตีนในนมวัวอันเนี้ยก็ใช้ไม่ได้ละก็อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นส่วนที่เป็นนมถั่วเหลืองได้นะคะแต่ถ้าแค่แพ้น้ำตาลในนมนะคะไม่มีเอนไซม์ที่ย่อยใช่เปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตได้เลย
ครับ อืม ครับ ก็เปลี่ยนเป็นโยเกิร์ต
อ่า
เพราะส่วนผสมตัวอื่นมันก็ยังช่วยในเรื่องการนอนหลับได้อยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเรารู้สึกเหมือนโกโก้ร้อนไหมครับ
ใช่
เหมือนครับ
แต่ว่ามันจะเหนียว
เราใส่
เหมือนเป็นเหมือน
กว่าหน่อย
ข้าวโพด
ประมาณธัญพืชใช่เหมือนธัญพืชใส่ลงไปในโกโก้อย่าง
จะเหนียวกว่าหน่อย ครับ
ครับ
เงี้ยค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่ผมไม่ได้พูดไป ถ้าเอากลับไปทำที่บ้านเอง การปั่นของร้อนต้องระวัง ถ้าเปิดเลยไอ้น้ำวิ่งหนี
อือฮึ
กระเด็น
มันระเบิดเลยนะครับ มันตุ้ม
อ๋อต้องค่อยๆใช่ไหมครับ
นะครับ ครับค่อยๆ ตึ๊บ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 เอานะครับ เนื่องจากว่าของร้อนมันก็คือไอ้น้ำที่กำลังหาทางออก
ใช่ค่ะ
ถ้าเราเปิดทางให้เขาปุ๊บเขาก็
กระจาย
Sweet Dream Smoothie นะครับ ก็ให้คุณหมอเอกับคุณโยเป็นคนชิมแล้วกันครับ
ครับ
โอเคค่ะ
เชิญครับ
ครับผม ของผมไม่ต้องแล้วครับ หาวไปหลายทีละ
มันจะมี texture เหมือนกับเป็นอัลมอนด์ที่ปั่นอยู่มีความมันๆแล้วก็หอมกล้วยบวกกับโกโก้
ครับ ครับ
มีความเค็มๆอยู่นิดนึงแล้วก็มันๆเป็นหลัก
จริงๆถ้าทานกับแพนเค้กก็ได้จบหนึ่งมื้อเลยนะครับ
เค็ม น่า จะได้ครับ น่าจะได้อยู่เหมือนกัน
อืม
ลื่นๆไหมครับ รู้สึก
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ลื่นๆลื่นจากเมือกกล้วยครับ
เลื่อนกล้วย
เป็นเมือกของกล้วย
อืม
เลื่อน
เป็นเรื่อง
แล้วความ
กล้วย
ปกติ
มันของพวกอัลมอนด์ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ทั้งอัลมอนด์ทั้ง flaxseed เลยทั้งสองตัว
Flax ใช่ตัวนี้มันจะมีน้ำมันค่อนข้างเยอะก็ดื่มตอนอุ่นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลองดูว่าจะช่วยได้ไหม แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า
เพราะผมง่วงละ
ใช่ เพราะผมง่วงแล้วนะครับผมค่อนข้างมั่นใจว่าช่วยได้ครับ
เชฟง่วงแล้ว
โอเคค่ะก็สรุปอีกทีนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนแล้วถามว่ามีอาหารอะไรช่วยเรื่องของการนอนบ้างก็จะเป็นกลุ่มอาหารที่มีทริปโทเฟนสูงนะคะก็จะอยู่ในพวกกล้วยเนาะที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้นะคะพวกของเมล็ดทั้งหลายเมื่อกี้ที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นโอ๊ตไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์หรือน้ำผึ้งนะคะรวมทั้งเมื่อกี้มีการเติมพวก
ครับ
nutmeg หรือว่าจันเทศเนาะแล้วก็มีอบเชยด้วยนะคะการเติมนมเข้าไปทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวที่จะช่วยเพิ่มทริปโทเฟนนะคะอย่างไรก็ตามอาหารเพียงอย่างเดียวคงไม่ใช่ปัจจัยหลักทั้งหมดในช่วยเรื่องของการนอน
จันเทศครับ ครับ แน่นอน
ก็คงเป็นเรื่องของการปรับพฤติกรรม
นะครับ ครับ
นะคะแล้วก็รวมถึงการจัดการความเครียดนะคะจริงๆถ้าเป็นคนไทยเนี่ยการนั่งสมาธิเองเนี่ยก็ช่วยได้นะคะเพราะว่าจะช่วยทำให้สงบนะคะจัดการกับเรื่องความเครียดแล้วก็เข้านอนไปอย่างแบบไม่มีอะไรกังวลเนาะแล้วก็จะได้นอนหลับสบายขึ้นนะคะ
ครับ แน่นอน แน่นอน ครับ ครับผม
นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับ
ครับ หลักๆ อย่างที่อาจารย์พูดสรุปโดยรวมก็คือไม่ใช่แค่อาหารก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าสิ่งที่อาจารย์แนะนำไปแล้วก็สูตรอาหาร 2 ตัวนี้น่าจะช่วยคุณโยให้ได้หลับสบายมากขึ้นนะครับ
ได้ครับ
ค่ะ
ผมสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์เอแล้วก็คุณโยแล้วก็ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ